สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาแซ่บนำกันกับผมพี่น้อง ต้มยำมาม่าเนื้อน้ำตกกะเพราพี่น้อง ต้มยำมาม่ากะเพราเนื้อน้ำตก มาครับ มาแซ่บนำกันกับผม โอ้ย เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง มาครับ หอมใบกะเพราพี่น้อง มาครับ มาแซ่บนำกันกับผม โอ้ย เฮ็ดเลยเนาะครับเนาะ เสียเวลา <laughs> ถามไงพี่น้อง โอ้ กะเพรา สุดยอดพี่น้อง แซ่บ รสชาติสุดยอดบาดพี่น้อง โอ้ย แจ่วนี่ส้ม มื้อนี้บ่มีผักกินกับครับผม บ่ได้ไปตลาด <laughs> แซ่บสุดยอดพี่น้อง เครื่องเน้นๆ ขอทานตัวหลายครับผม โอ้ แพงบ่ <laughs> มันลงคอ <laughs> มีแต่เครื่องเน้นๆ พี่น้อง แมงวันก็ได้ มาพี่น้อง นำกันครับผม <laughs> โอ้ย นึกว่าเขาเจ้ามาเอิ้น <laughs> พี่น้อง เครื่องสมุนไพรเน้นๆ ครับผม เนื้อจะเหนียวแหน่จักหน่อย เนื้อติดเอ็น โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดเลย เหลือแต่เครื่องสมุนไพร โอ้ย แซ่บพี่น้อง ต้มยำมาม่าเนื้อน้ำตกกะเพรา โอ้ย แซ่บ ฮ้อน เผ็ด พี่น้อง สุดยอด ว้าย ขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เบิ่งแล้วพี่น้องก็กดติดตามให้นำเลยเด้อครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ขอบพระคุณครับ